ตอนนี้นะคะ นุ้ยเชื่อว่าคงจะไม่มีใครค่ะ ที่ไม่รู้จักโปรไบโอติกนะคะ โปรไบโอติกก็คือแบคทีเรียดีค่ะ ที่อยู่ในร่างกายอยู่ในลำไส้ของเรานะคะ แต่เขาก็ต้องการอาหารค่ะ ดังนั้นอาหารของเขาเนี่ยเราจะเรียกว่าพรีไบโอติกนะคะ ซึ่งโดยมากเนี่ยก็จะมีอยู่ในผักผลไม้ค่ะ หรืออาหารที่มีใยไฟเบอร์ต่างๆนะคะ รวมไปถึงข้าวโอ๊ตค่ะ แล้วก็ธัญพืชเมล็ดถั่วเปลือกแข็งต่างๆนะคะ วันนี้ค่ะ นุ้ยก็เลยจะมาลองนะคะ ทำอาหารหรืออาหารว่างค่ะ ที่อุดมไปด้วยพรีไบโอติก โดยมีข้าวโอ๊ตและธัญพืชเป็นส่วนประกอบนะคะ ยังไงแล้วอยากจะให้เพื่อนๆดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยค่ะ ส่วนผสมนะคะก็มีข้าวโอ๊ตค่ะ สองร้อยห้าสิบ กรัมนะคะ เมล็ดทานตะวันค่ะ ปริมาณ หกสิบ กรัมค่ะ เมล็ดฟักทองนะคะ หกสิบ กรัมค่ะ ส่วนน้ำมันนะคะ นุ้ยใช้เลือกเป็นน้ำมันคาโนล่า สาม ช้อนโต๊ะค่ะ แล้วก็ตามด้วยน้ำผึ้งนะคะ อีก สาม ช้อนโต๊ะในปริมาณที่เท่ากันค่ะ และสุดท้ายค่ะก็ใช้แครนเบอรี่อบแห้งนะคะ อยู่ที่ ห้าสิบ กรัมค่ะ ส่วนวิธีทำนะคะ ก็อย่างที่บอกค่ะ ง่ายมากนะคะ แค่เรานำข้าวโอ๊ตค่ะ เมล็ดทานตะวัน เมล็ดฟักทอง น้ำมันคาโนล่านะคะ แล้วก็น้ำผึ้งที่นุ้ยนำไปอุ่นร้อนนะคะ เพื่อเพิ่มความหอมค่ะ และทำให้เวลาที่เราคลุกกันนะคะ มันคลุกได้ง่ายขึ้น พอเราคลุกส่วนผสมทุกอย่างเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่ถาดเตรียมอบที่อุณหภูมิ หนึ่งร้อยแปดสิบ เป็นเวลาประมาณ สามสิบ นาทีนะคะ เสร็จแล้วเราก็จะใส่แครนเบอรี่อบแห้งค่ะ เป็นขบวนการสุดท้ายนะคะ รอให้เย็นค่ะ แล้วก็รับประทานได้เลย ตั้งใจทำวิดีโอนี้ขึ้นมาค่ะ เพื่อที่จะเป็นประโยชน์นะคะ กับใครหลายคนค่ะ ที่มองหาอาหารที่มีพรีไบโอติก และสามารถทำได้ง่ายๆ ยังไงแล้วอย่าลืมกดติดตามช่องนี้ไว้นะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดความรู้เรื่องสุขภาพก่อนใครค่ะ